ฮัลโหลกลับมาดูทุกท่านเลยนะวันนี้อยู่กับเกม เอาชีวิตรอดในเกาะร้าง part 3นะฮะ วันนี้ part นี้นะคะเราจะมาสร้างบ้านกันนะฮะสร้างบ้านให้เสร็จเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยสวยนะฮะ แต่อันดับแรกที่เราต้องการนะนั่นก็คือ อาหารนะครับไม่ใช่ ไม้กับหินนะฮะ ถ้าเกิดแล้วก็ขออภัยด้วย <laughs> ว่าข้างเรามันช่างจะ กากากากมากนะครับ โอเคถามว่าต้นไม้นี้เมื่อไรจะพี่จะตัด ไม่มีใครถาม ถามว่า หนังเอ้ยไม่อยากจะสนหรอกช่างมันเถอะ ตัดไปเรื่อยๆนะ เพราะเราต้องการไม้ ตอนนี้มันก็ได้เยอะแล้วนะแต่ว่า ตัดไปอย่างนั้นเลย เอาไว้ก็ถ้าสันมาก็คือ อันนี้ใกล้นั่นแหละนะก็เราก็ สร้างใหม่กันนะ โอเคเรียบร้อย บอกว่าเห็นเนี่ยติดตามมากเลย
พ่อเอาเหรียญไปให้พี่กอบแลกมั้งป่ะ
เหรียญ
เออ นับไปป่ะ
60
เออเอาให้แม่แล้วใช่ไหม
ให้
แม่ก็งงแล้วเนี่ย
ตะเดนตะเดนตะเดน เดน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  เดน
เออพ่อแยกไปตั้งหากโทษโทษ
เห็นนะเราต้อง ไป30เลยแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้อาจจะเร่งก็ได้ นะฮะไปกันเลย การเล่นอาจจะทำให้ทุกคนแบบ ดูแบบดูสบายถ้าเกิดคนเล่นนะ แต่คนเล่นนี่ช้ามาก เกมนี้ถึงจะเป็นปีแล้วนะแต่ก็ เรานำเอามาเล่น
เท่าไหร่แกนับแก60เนี่ย
ส่วน The Walking Dead นะเราก็อยากเล่นอยู่แต่ว่า
ไม่ลืม
มันไม่เสนอในมือถือนะฮะ
ไม่รู้
ก็ต้องไปเล่น
ก็แยก
The Walking Dead ตอน
ที่มาลงที่
1-2 นะฮะ
เท่ากับอันเนี้ยเป็นเงินของ
ก็เลยมักสามารถฮะแต่ดูพี่เอกเอา
ดีมาก
เพราะชอบพี่เอกเขาเล่นมันน่าจะออกเดือนสักประมาณ
ไม่ไม่กลัวลืมไม่ใช่
ไม่ได้โกงนะ
กุมภา
พูดได้ไหมเนี่ย
ได้
พูดได้เออ
ไม่
มันสักจะออกเดือน
ก็คือ
กุมภา
ไม่เห็นเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เคยมองเว้ยเฮ้ยดูเลยสิ เฮ้ย
ไม่ดูเลย
ขอโทษอยู่อัดคลิปอยู่ บ้านใกล้เสร็จแล้วนะ ก็เสร็จ บอกว่าเกมนี้ไม่มีการนอนนะฮะ ไม่มีการนอนจริงๆ เราก็ทำอันนี้เพิ่มนั่นเอง เราจะมองกองไฟลูกนี้ไป ไม่โดน เพราะของเราก็กากนะ เราก็อยากทำเป็นโทรศัพท์ดีบ้าง มีอย่างหนึ่งโดนใจมากก็อยากได้ แต่ไม่ได้สักทีหนึ่ง3เลยอ่ะ ต้องรอนานหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าแป๊บเดียวอัดได้5 นาทีแล้ว อันนี้ part 4เลยใช่ไหม ลืมอีก อันนี้สร้างบ้านทั้ง part เลยก็ได้นะ2 3 3 3 3 3 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้ ช่องอะไรกันเนี่ย120เลยเหรอ หลุด
ตังเมื่อเช้าแม่เข้าใจว่า พ่อเนี่ยล้วง ตรงข้างหลังแม่ 100
โอเคนะครับ
แต่แม่เข้าไปแม่ยังไม่เห็นเลยนะ
อ๋อ แม่รู้ไหมคน ที่
นั่นคือคนนั้นแหละผู้หญิง
สวนมาแม่ยังจำไม่ได้
ไม่ใช่ คนที่ทำตังหายอ่ะ
นี่ไง
อยู่ข้างหลังแม่ ที่มือถามว่านี่ซาลาเปาใครเขา พ่อเลยนะพอเขาออกไปเนี่ย ซาลาเปามันขาด รูดซิปแล้วก็เหมือนเขานับอยู่ไงมันพับแบบยาก แล้วก็ยืนอย่างเงี้ยตรงสะพานลอยรถพ่อจอดหลังเขา ยืนแล้วก็หันมามองไงแต่พ่อ เพราะว่าจังหวะ เผอิญแม่เอาตังค์กับ เอายาไปแคชเชียร์พอดีว่าอ้าวนี่แม่แม่นี่ แม่รูด นี่เขาจะหัน
ดาดาดา
นั่นตังหนูเขาพูด แต่เราถือว่าเรา
ดอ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 
ถือว่าทำบุญ
นั่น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 
มันก็แปลกนะ
นั่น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 
ไม่เห็น แต่คนเดินเข้ามาพี่ตังตังหมด พ่อเลย เอาใช่ไว้ก่อนพ่อก็ไม่รู้เลยเผื่อแม่หยิบแล้ว
น่าเดี๋ยวประตูก็ไม่ทำนะคะ
พ่อพูดอะไรหลังเขาไปก็เดินไปแต่เขาได้ยินเสียงพ่อ แล้วก็ออกมาเขาเห็นพ่อยิ้มบอกครับไม่เป็นไร อย่าไปคิดมาก
ไม่แม่
แต่พ่อคิดว่า อาจจะเป็นคนนั้น
บอกว่าบ้านไม่สวย
ตอนนั้นเขาไม่นับ เขาไม่ดู
หลังคาก็มีแค่อันเดียว
แล้วก็ออกมายืนแบบเก้งกลางในตรงใต้สะพานลอย
งั้นกลับไปก่อนนะ
แม่เคยตอนนั้นเนี่ยหมึก มันเก็บตังค์หน้าร้าน แล้วลูกค้าเขามาลูกค้า แล้วหมึกมันก้ม100 กว่าบาทนะ บอกพี่ตังของพี่เปล่าแล้วผู้หญิง ที่ซื้อ ดูหน้าตามันเหมือนไม่ใช่เงินของเขาอะ แล้วเสร็จแล้วผู้ชายเหมือนรู้ใจกันอะมาด้วยกัน บอกค่ะค่ะ เขา
เอามาจะมา
เนี่ยแบบนิ่งๆอ่ะพ่อ เออใช่ใช่
พูดเลยเหรอ
อ่า
อ๋อ
ก็เหมือน
ถามเหรอ
บอกตังของพี่เปล่าหมึกมันไม่เข้ากระเป๋าไงพ่อ
อาจจะเป็นของแม่ก็ไม่แน่
ไม่รู้นะ
นั่นเดี๋ยวเราเสียไปแค่อันหนึ่ง
แต่แม่น่ะเคยไปนับตังค์แล้วตอนนั้นมันลมไอ้ตรงช่องนั้น มันผ่านเยอะนะพ่อจำได้ไหมด้านข้างพี่กอบกับพี่พงษ์อ่ะ พอแม่ไปนับตังค์วันนั้นเอ้ยตังค์20 บาทหล่นใต้ถุนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
นั่นแหละ
แต่อันนี้ไม่ใช่ของแม่ไง
พ่อกล่าวเหมือนกันพ่อกล่าวว่าแม่เงินเข้าร้านในกระเป๋าแม่
แต่แม่กะไม่ให้เข้านะพ่อแม่จะให้พ่อ
ก็เล่าให้ย่าฟังเหมือนกัน ย่าเออใช่
เช้าเห็น เรือสำเภาอยู่
ได้ยินไหม ก็อาจจะไอโอก็อยากเล่นอยู่นะ แต่ก็ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ก็เดี๋ยวจะรีบเล่นกันนะครับ อาจจะพาร์ท
อ้อยทีนี้เขาบอกเป็นหวัดเหรอ
อืม
4ก็ได้นะ เพราะว่า
ให้ไปเก็บขวดไงแล้วมันฉุนมันจามขึ้นมาหรือจามไม่เต็มที่
สองพาร์ทที่เราเล่นกับ
แต่ได้ ไอขึ้นมาอย่างเงี้ย
เพื่อนนะฮะ
บอกอ้าวเป็นหวัดเหรอ ร้านเขามีคนเข้าอยู่เรื่อยๆนะพ่อไม่ใช่ว่าไม่มี
เนี่ยมันก็เริ่มเยอะแล้วนะ
แม่พอใจ
แต่เราจะขอไป
คนไม่พอใจ
เริ่มนั่นก่อนนะก็เดี๋ยวขอไปเก็บตังค่าขนมก่อนนะ
ของเขาไหนจะขายน้ำขายขนมขายอะไรเงี้ย
ทุกคนเราไม่มีถึงที่สุด
พี่สาวก็ขายขนม พี่อ้อยก็ขายข้าวแกงหลานก็ขายน้ำปั่นช่วยกัน
มาแล้ว ถ้าแล้ว12 นาทีเราก็จะ เริ่มนั่นแล้วนะ เริ่มตัดเก็บ บางคนอาจจะสังเกตหน่อยนะ เพราะว่า อัดเกิน15 นาทีนี่มันไม่ดีหรอก ก็เลยอยากได้ขนแกะมากเลยตอนนี้ เริ่มเป็นรูปร่างรูปทรงแล้วตรงเนี้ย ไม่อาจจะปิดนะครับ เดี๋ยวเป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อุ้ยแม่ แม่ แม่ ทำไมทำอย่างนี้
ภาพศพลอยอู่ศพมาไม่ได้ หมดเวลาศพ
3เลยแล้วกันเนาะ
เปิดกำลังเปิดอ่านอยู่
เหรอ
เออว่า
โอ้โห
หมดเวลา
ทำไมอะ
เลยวันไง ภาพ
เลยว่ะ
เปิดไม่ได้แต่พอจิ้มจิ้มไม่ได้
ก็ ผ่านวันตรุษจีนมาแล้วนะฮะ ก็ขอให้อวยพรทุกคนมีความสุขแล้วกันนะฮะ
ตอนมีเวลา
ไม่มีลาแกง
ขออวยพรให้กับทุกคนนะคะ คนที่ใส่เสื้อจีน
ส่งวิจัยส่ง
หรือว่าที่กำลัง
ส่งไม่ได้
ส่งไม่ได้นะ
สมัครเราอยู่ตอน เอ้ย เป็นสมาชิกเราอยู่ตอนนี้นะฮะ
เพราะมัน
ขอให้มีความสุขนะ
แต่ส่งรูปนั้นไปได้มัน
แกะน้อย น้ำมัน
เดี๋ยว
เนี่ยก็เราอยากรู้ว่า ในพอตีมันเรา มันเหมือนจมไป
โอนได้
ในเนี่ยเราคือเราเก็บของมันไม่ได้อะ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจมไปในบ้านหรือว่ายังไง
เมื่อกี้พ่อบอกว่าขอโทษครับส่งไปไม่ได้แม่ดูนี่ด้วยพ่อส่งมาโตที่ไหน มันเหมือนหน้าอกผู้หญิงใช่ไหม ดูนะแต่เวลาเปิดปั๊บ
ก็วันนี้ขอ
ดี
จบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลยนะวันนี้
ตายไหม สร้อยเนี่ยทำให้ดูว่าเป็นหน้าอกผู้หญิง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไอ้มันเหมือนหน้าอกผู้หญิงน่าจะโตเนี่ยข้างในเรื่องเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวจะไปอัด
นั่ง ที่ส่งแล้วจะอ่านนะ
ให้เร็วเลยตอนนี้นะฮะ
สักพักก็
บ๊ายบาย
ไปอ้าวขอโทษครับภาพส่งไปไม่ได้